สวัสดีจ้า นะฮะซื้อสิ้นหลอดมืออยู่ ตลาด พี่ซู พี่อยากกินไส้กรอกไปเจอสิ้นหลอดอยู่ตลาดแล้วให้พี่ซูไปซื้อให้ครับ สวัสดีครับทุกคนมาเด้อครับ ตำแตง ครับตำข้าวโพด แซ่บหลาย ตอนนี้เขาเอิ้นนี่ยังอ่ะจิโต ผมหุ้งซุกบอกเงื่อนแค่หลอด
แครอท แสบปาก ยำหมาก
แซ่บหลาย ดีนะมันหนาว่าบวม มันนี่ผมไปคลินิกมากครับแบบว่า แม่คุณหมอดูแลครับ หมอบอกว่าอู้ทำไม รับเงินปล่อยตัวเองอย่างนี้บ่ปล่อยยังไงมัน
เอาเวลาอะไรไปพัก
บ่เวลาสินอนยังบ่มีเนาะ เดี๋ยวหมอจะ แบบ ทำให้หน้าผ่องใสขึ้นเหมือนมีวิตามินขึ้นแล้วก็ แบบเพชรไหนามันบ่โยดบางทีนะ หน้าเราเริ่มอ้วนแล้วท่านวะ แฟตไปนิดหนึ่งก็คงดีท่านวะ ปรากฏว่า
สัตว์ไป
สาดไปแก้มบวมขึ้นบักไงเนาะ แก้มบวมขึ้นบักไงแม่งบัดนี้ จังไหนข่อยเสียน ไปเลยสดได้เนาะมันนี่วะ
ใครที่ดีตั้งหาก
แก้มบวมขึ้นไงไข่ขึ้นมาได้เนี่ยโอ้ย มันเจ็บไหมครับ มันเจ็บแห้งไข่ก็เลยขึ้น เจ็บจนไข่ขึ้น เอาจริงกันว่าเจ็บอีหลีมันบ่ไข่เดียวคนมันบ่ระบมอีหลีมันบ่ไข่เดียวโอ้นอนแบบ
นั่น
เจ็บชนิดแบบว่า โตสันเลยอ่ะพี่สุ หนาวขึ้นหนาวขึ้นเลย มันระบมนะ
อย่ามันแห้งเลย
มันคือว่าไหนเกี่ยวกับยามันเป็นมันเพิ่นไอ้สายาชาอยู่แต่ว่ามันผมเป็นคนย่านน้ำล่ะ ย่านเข็มย่านยังผมแต่คุณหมอมือเบามาก แซ่บตัวละ วันนี้น่าจะทีมงานน่าจะไลฟ์ครับ สวัสดีพี่รักครับผมไม่ทำก็รออยู่วันเดียว นี่มันยุบลงแน่ตัวนี้
แต่ตอนนั้นบวมเลย
ตอนพี่สู้กับไปบวมปะ
บวม
แล้ว
บ่ละตัวอาบน้ำออกมามันเลยแบบ มันไม่ได้
ผมก็ไป ตอนพี่สู้ไปผมก็เดินนอนหงีบไปหงีบหนึ่ง อาบน้ำออกมามันยุบลงเอง ครับ รออยู่ดอกเนาะเนี่ยไม่คนชื่นชมมารออยู่ บ่รอกันย่องอย่างของรอก็ได้ดอก น่าพิสุ เขาน่าจะทีมงานไรน่าจะไรแล้วนะครับผม ไม่ต้องรอ ครับ แม่มากินข้าวแม่ มาพี่ ครับ16 มีนาเจอกันจ้า แม่นั่งนั่งแม่นั่งก่อนนั่งก่อน
เอาคักเลยมาเอาผ้าเอาเห็นเอาเดี๋ยวเขามาเอานะคออยู่หั่น
<laughs>
ถ้าเป็นไงจ้ะ
เขาไม่ได้เอ่ยมาเลย
เดี๋ยวเขามาบอกครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
คนมันหลายไหมครับข้างใน
บ่ค่อยหลาย
หลายป่ะครับ
แม่ยี่มานะนี่วูมีคนหูจักแม่ยี่ป่ะมะ บ่รู้จักไดมาดำยี่เนาะจังน้อยก็ แม่สิเอาผัวปะเนี่ย
โอ้ยเอามาเนี่ยก็มาหาว่า
บ่แม่น
เอาหยังก็เอา
แบบว่า เยอรมันเป็นมาดามให้นะ เป็นมาดามเยอรมันให้อยากนะ พ่อให้ลูกได้คิดตอนนะไปมือทั้งหน้าเนี่ยเฮ็ดเพื่อลูกไป
เตี้ย เห็นไหลเรียนอยู่หั่นมาดาม
ไม่เป็นมาดามเยอรมันสวีเดนไปคือเขาเนี่ยเป็นอย่าง
เห็นเต็มอยู่
ให้ลูกได้คิดตอนนี้เนาะน้องพี่สูเนาะ
บอกว่าเป็นเอาเสียวางไดเนาะ
โอ้ พ่อได้ย่องกันโอ้ยมาแล้วมาดามยี่สวิตเซอร์แลนด์ก็ว่ากันไปแล้วเนาะ แม่
ฮะ
ซินหลอดแม่
เหนียว
กับตำบักแตง
อิหยังก่อน
สิ้นหลอด
เนื้อแดดเดียวครับ
เนี่ยเดี๋ยว
โอ้ยซ้ำแสบก็ของแม่บ่
โอ้บ่สู่แม่ว่ะ
เออ
แก่ขัดครับ
อยากครับหิวกล่องนะ
ปกติ
รอชมครับผม เป็นไข่ขึ้นมาเนี่ย ไปฉีดหนามาไข่ขึ้นเจ็บครับ
มันจะขึ้นมือโอ้ ฉีดให้มันเป็นวางไหนให้มันใสบ่
ฉีดมันใสฉีดให้มัน ฉีดได้มันเหนียงลง มันอ้วนโพด
มันลงมา
จะลงมันสิลงอย่างไรหัวตาฉีดใครตัวมางานได้เนี่ยบวมขึ้น
ว่ามันวันสีแท้
บ่ ตอนไปตอนแรกบวมกว่านี้เลยครับ
ที่
แม่นครับ
โอ้พี่ซูไปเห็นหนุ่มยุงฉีดได้ไหม
เขาเห็นสนิทหรอ
คือจะอมเมียงไว้เลย
เขา ดูดออกอะไรเนี่ย
บวมแห้ง
โอ้ยบ่กล้าดูด
เนาะ
แต่ฉีดได้ซื้อ
มีบ่ดูดมีเนี่ยดูด
บ่มันอันเอียงกว่าให้ปูซื่อๆ
ที่
ฉีดแล้วสลายครับ
ให้ฝูมันบ่อน มันอาจจะเพิ่นว่ามันบ่เห็นผลทออันที่เพิ่นเฮ็ดให้นั่น
บ่
แม่นให้ฝูมันก็ 20% เพิ่นว่า
อืม
ซ้ำแตนตอดเนาะ
แต่ โอ้
เคยอยู่ตัวแลนพาหางแตนน่ะ
เคยอยู่
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
จนได้ไปต่อห้างต่อแม่ห้างต่อไปแม่ว่ามันห้างแตน
ตาย สวัสดีครับทุกคน ก็ที่อยู่ในกลุ่มก็ รอดูนะครับผม รอเบิ่งในกลุ่มเด้อแต่ว่าอันนี้ก็
ถามนินจาอยู่นินจาเลยว่าอะไรอันนั้นไปกินเลี้ยงให้เลยเขาเลี้ยงส่งติกัน
ไปแล้ว อันนี้จาไปแล้วเราสิ
นั่งไปนั่ง
แม่สร้างหยังบ่ครับ
ว่าเป็นหยัง นั่งไปมาหนาวคัก
อยู่ข้างในบ่ครับ
หนาวติคือสิหนาว เอาสั่งเบิดและบ่ เอ๊ะพี่สุ
ถ้ามันเขียนสิหยัง
มันแสบอยู่เลย แต่มันเผ็ดนิดนึง
มันย่ำก็สินั่นเนาะ ศิลปินก็มีแต่เด็กน้อยก็เลยบ่เป็นตาเบิ่งปานใด
ใช่ผมเนี่ยกินน้ำแตงโมผมมากินคักเลยน้ำแตงโมปั่นเนี่ย มื้ออื่นมื้อเนี่ยผมก็สิไปออสเตรเลียเด้อครับผม พี่น้องก็ทางออสเตรเลียพอกันเด้อ ฝากบอกแม่ยี่ว่าพี่วันคิดฮอดมานะ
อะไรอยู่ไสคือบ่เห็น อะไรอยู่ไส
อันนี้ครับ
TikTok
TikTok คือบ่เห็น โอ้
สวัสดีครับ
มันก็เห็น หามาฝากตัวไปจั่งซั้นไปหามาฝากแม่ จั่งสิคือ
บอกน้ำหยากเว้ย บอกภาษาเพิ่นมาเป็น
ก็นั่นล่ะแม่ก็เว้านำยากกันล่ะ อืม
ยังไปเล่นละครเล่นอยู่นะครับผมเล่นละครอยู่นะ สวัสดีครับ ไปซุปเปอร์กินข้าวบ่แสบท้องบ่
อืม
ครับมา
นี่มองนั่ง
หม่องนั่งบ่เหรอ
เดี๋ยวเขาอีมากอะไรนะตัวนึง
ไม่หม่องนั่งบ่เนาะห้องนี่เนาะ น้องคะแนนก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนผมกะที ยุติ ฉีดโบท็อกซ์มากินปลาร้าเดี๋ยว
ไม่เจอนานมาก
แสบเพื่อเก่าเหรอผม
บ่ได้พอกันเลยคือไม่ได้
ขนาดอยู่น้ำ
โตเกียวมิวสิกแมนครับผมแมน
ขนาดอยู่อันนั้นขอนแก่นนำกันติ
เออทำไมดูแบบ เฟรชมาก
กินแสบคือเก่า
เออ ตายแล้วจริง
หาหมอตลอด
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไอ้โซติเดี๋ยวนี้
ไปสดนะคะแนนสวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงดอย นี่นะครับน้องคะแนนนะครับผม
สวัสดีค่ะ
แม่กินกับมา
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
กินตำฮุงเป็นมั้ยเนี่ย กินในว่าตำฮุง
No no no
ปกติผมไม่ค่อยกินนะ
ปลาร้า
no yeah no I don't know.
Yeah. No.
อันมีขอนบ่ครับ มีขอนของผม
โอเคฝากทุกคนด้วยนะคะไปตั้งแนวกินก่อนเด้อ
เจอกันครับวันนี้ในโตเกียวเด้อครับผมเด้อ
ผู้น้อยผู้จ้อยค่ะ
ปู
บ่เห็นดุลใช่ไหม
เจอนานมากเลยค่ะ
อิหยังก็ตะผาป่าล่าสุดติ
คิดถึงจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ ว่านปลาปลากับม้วนม้วนตัว น้องแฟนครับแฟนเพลงครับ เฮ็ดบุญน้ำหลายครับ แม่เนาะ ม้วน
ม่วน แม่ขุงคือว่าถูกเลข40,000พุ่น
เดี๋ยวซิมันว่าได้น้ำจากบาทดอก
บ่แม่นหักหมดเป็นหมื่น
เลขซิมันก็ไม่ได้ใส่น้ำดอก สวัสดีจ้า
เดี๋ยวอยู่นั่งหนาว
โอเคโอเคครับเดี๋ยวผม คุยกับ น้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว ว่างๆเราเจอกันครับ